สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับอันนี้เป็นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับดาวมฤตยูย้ายราศีแล้วดาวพฤหัสถอยหลังดาวเสาร์ก็ถอยหลังนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนออนไลน์และเรียนสดที่บ้านอาจารย์นะครับสามารถโทรนะครับหรือไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมดูนะครับถ้าไม่ได้มีโรคระบาดร้ายแรงนะครับก็จะมีการสอนสดครับแต่สอนออนไลน์นะมีแน่นอนนะครับสอนออนไลน์นั้นจะเปิดสอนในวันที่ 6 สิงหาคมมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ยักษ์ก็ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยเช่นเดียวกันครับสปอนเซอร์ในช่วงนี้ได้แก่ร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นร้านทองที่เปิดมากว่า 40 ปีครับมีทั้งทองรูปพรรณแล้วก็ทองแท่งครับเบอร์โทร 02-463-1453 นะครับลองเข้าไปซื้อหากันดูนะครับร้านนี้ของเพื่อนอาจารย์ยักษ์เองครับทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านจิตใจกันก่อนนะครับเรียกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ดีต้องระวังทั้งสุขภาพความเครียดแล้วก็อุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ตลอดนะครับเพราะในช่วงดังกล่าวนะครับดาวใจได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในภพวินาศต้องเตือนก่อนนะครับคนลัคนาราศีสิงห์ ในเดือนนี้อย่าดื้อ นะครับอย่าดื้อมากใครเตือนอะไรพยายามรับฟังไว้อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินกว่าเหตุอาจจะทำให้เกิดปัญหาไม่ดีไม่สบายอุบัติเหตุรวมไปถึงดานนะครับถูกคดถูกโกงในช่วงดังกล่าวได้ด้วยนะครับแต่ในความซวยยังมีมุมดีอยู่เล็กน้อยครับคือดาวความสำเร็จและดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรทับลัคนาราศีอยู่อย่างไรเสียก็ยังมีอะไรครับเรื่องความสำเร็จเรื่องรายได้เข้ามาในช่วงแรกดาวอาทิตย์นั้นเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อย่าได้ต่อรองเจรจาพูดคุยอะไรเลยนะครับจะเป็นไปในทางเสียเปรียบนะครับและดาวตัวเรานั้นได้มาหาจากช่วงนี้จะค่อนข้างหลักการเยอะหลักการแบบไม่ค่อยมีตรรกะด้วยนะครับเอาความรู้สึกเอาเซนส์ตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาอย่างแน่นอนครับและหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 8 นะครับสิงหาดาวศุกร์ครับย้าย ราศีนะครับมาทับตัวเพราะฉะนั้นจะเป็นการอะไรครับวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆแต่ยังไม่ควรที่จะลงมือทำในช่วงนี้นะครับและในวันที่ 9 ดาวอังคารก็ย้ายราศีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีเหตุที่จะต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรครับเพราะดาวอังคารนั้นเป็นทั้งดาวพันธุแล้วก็ดาวศุภะพอเป็นประแสดงว่างานนี้นะครับจะได้พบปะกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยคนมีเงินนะครับและหลังจากนั้นวันที่ 17 นะครับสิงหาคมดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นเกษตรครับพอย้ายมาเป็นเกษตรด้านจิตใจอะไรต่างๆนั้นจะเริ่มดีขึ้นแต่ในช่วงนี้มันจะมีข้อเสียอยู่คือดาวศุกร์ครับซึ่งศุกร์กับเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูใหญ่การอาจารย์พูดหลายรอบแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้ก็ยังมีอะไรครับจุดที่จะโดนอิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งทำอะไรก็จะมีอุปสรรคมากเป็นพิเศษในช่วงดังกล่าวครับพอดาวอาทิตย์ย้ายมาแล้วไปทับกับดาวพุธเป็นคู่ความสำเร็จเป็นคู่การเงินการทองสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เพราะอย่างที่บอกนะครับดาวพุธเป็นดาวรายได้หลักและดาวพุธนั้นก็เป็นดาวความสำเร็จด้วยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีครับทำอะไรคุยอะไรนะครับจะมีความสำเร็จจะดีไปเสียทุกเรื่องแต่อย่างที่บอกนะครับมันจะมีการถูกเหม็นหน้าใส่ร้ายกลั่นแกล้งอิจฉาเข้ามาในช่วงดังกล่าวแล้วก็เทคนิคอีกนิดนึงนะครับช่วงนี้อาจจะต้องจัดโปรโมชั่นนิดนึงลดแลกแจกแถมหรือนะครับแกล้งโง่บ้างคือคุยแล้วเหมือนลักษณะว่าเราเสียเปรียบแต่จริงๆเราอาจจะบวกกำไรไว้แล้วอะไรลักษณะนั้นครับและในวันที่ 20 ดาวพุธก็จะย้ายราศีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีในการ make money ครับแต่ไอช่วงนี้นะครับมันจะอยู่ได้แค่ 8 วันครับหลังจากนั้นดาวพุธจะโคจรนะครับถอยหลังและจะย้ายกลับมาอยู่ในราศีสิงห์ใหม่ในช่วงวันที่ 2 กันยายนนะครับส่วนอาทิตย์นั้นนะครับกว่าจะเข้ามหัทธโนฤกษ์นะครับต้องรอจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงเดือนสิงหานั้นมีอะไรทำไปก่อนให้ดาวศุกร์มันเลิกโดนดาวเสาร์เล็งให้ดาวพุธมันเดินเป็นปกติก่อนแล้วค่อยเริ่มทำอะไรกันช่วงนี้ระวังเกี่ยวเรื่องการลงทุนการตัดสินใจและสุขภาพเพราะดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังแล้วครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่นะครับข้อดีของร้าน Sweet Sister คือ <coughs> ขออภัย ทางร้านนั้นนอกจากขายแล้วยังทำเบเกอรี่เองด้วยเพราะฉะนั้นจะมีประสบการณ์ตรงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถ add ไลน์ไปได้ที่เบอร์โทร 0656436329 นะครับลอง add ไลน์ไปคุยดูนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับโทรไปสอบถามดูเดี๋ยวค่อยไปซื้อวันหลังก็ได้ฝากด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูดาวการเงินกันนะครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธนั้นนะครับ ย้ายมาตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมพอย้ายมาเสร็จแน่นอนครับเมื่อโคจรมาทับลัคนาจะเป็นช่วงหาเงินไม่ยากนะครับได้เงินก็ไม่ยากแต่นะครับช่วงนี้อย่าได้ซื้อของครับจะได้ของแพงของมีตำหนิหรือของเกินราคาสักหน่อยหนึ่งหรือนะครับถ้าจะซื้อมือถือออกใหม่แนะนำครับให้พุธนั้นเข้ามหัทโนฤกษ์ก่อนช่วงนี้อาจจะออกใหม่แล้วราคาแพงซื้อได้7วันปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการจัดลดของแถมมีจัดแถมปากกาแถมคีย์บอร์ดอะไรมาเพิ่มเติมอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะเก็บเงินมากกว่านะครับในช่วงนี้ดาวการเงินนะครับอยู่ราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้นนะครับด้านการตัดสินใจของเราเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าจะได้เงินหรือจะเสียเงินแต่อย่างที่บอกนะครับได้มาก็อย่าละโมบเอาแค่พอดีพอดีอย่าแบบละโมบเยอะไปกว่านั้นเพราะนะครับในช่วงนี้ดาวนั้นเสวยทลิโทฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นในวันที่6ครับ ดาวพุธเสวยมหัทโนฤกษ์แล้วนะครับแล้วก็ได้วรโคตมะนวางด้วยดาวพุธจะได้วรโคตมะนวางตั้งแต่วันที่6เวลา 13.00 น.ไปจนถึงวันที่8เวลา 16.00 น.นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากถ้าจะมีการคุยเรื่องเงินแบบเลี่ยงไม่ได้ละยังไงก็ต้องคุยเดือนนี้นะครับก็แนะนำเป็น6ถึง8นะครับสิงหาคมช่วงนี้ดาวการเงินได้วรโคตมะนวางครับหลังจากนั้นในช่วงดังกล่าวดาวศุกร์ก็ย้ายราศีและดาวอังคารก็ย้ายราศีทีนี้พอดาวอังคารย้ายราศีนะครับสำหรับใครที่นะครับมีการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือผ่านโปรในช่วงนี้นะครับการันตีเลยนะครับว่าท่านจะมีสิทธิ์ถึง 70% อัพเพราะดาวพันธุแล้วก็ดาวศุภะนั้นได้องค์เกณฑ์ส่งมาถึงดาวการเงินแสดงว่าอะไรครับจะได้เงินค่าตำแหน่งได้เงินค่าเลื่อนขั้นหรือได้เงินบรรจุก็คือจะได้เงินเยอะกว่าเดิมหรืออาจจะมีงานที่นะครับต้องไปทำแทนผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้มี รายได้เข้ามาช่วงนี้บางท่านถึงขนาดจะได้รถประจำตำแหน่งได้บ้านพักประจำตำแหน่งอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นช่วงดีสำหรับเรื่องการเงินนะครับแต่อย่าได้ลงทุนนะครับสำหรับใครที่ค้าขายเป็น SME รอก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของพวกพนักงานเงินเดือนครับหลังจากนั้น ดาวพุธก็จะเดินนะครับอย่างรวดเร็วและเดินอย่างว่องไวแต่การเดินแบบนี้ไม่ได้เสียครับเพราะพอเลยมหัทโนฤกษ์ไปแล้วนะครับก็จะเป็นฤกษ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกะเกณฑ์คำนวณเกี่ยวกับเรื่องเงินนั้นอาจารย์ว่าพอจะเข้าเป้าได้อยู่แต่นะครับอย่าละโมบเพราะช่วงนี้ดาวใจนั้นได้มหาจักรจะคิดการใหญ่คือได้แล้วมันไม่พอนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเสียเงินภายหลังเช่นถ้าท่านจะบอกโอ๊ยจะเล่นหุ้นเก็งกำไรพอได้ตามเป้าแล้วก็นะครับขายหรือถอนออกมานะครับอย่าไปแบบรออีกนิดรออีกนิดสุดท้ายนะครับเสียเดี๋ยวแล้วจะเสียเนี่ยเสียเยอะนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนภพอรินะครับมันจะทำให้ท่านเป็นหนี้เป็นสินเอาสำหรับคนที่นะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเก็งกำไรครับหลังจากนั้นวันที่17ครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีมาทับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินด้านจิตใจเริ่มดีขึ้นดาวการเงินก็ดีแล้วก็แฮปปี้ด้วยนะครับและในวันที่17ที่ดาวอาทิตย์ย้ายนั้นดาวการเงินเสวยโจโลฤกษ์ครับซึ่งแปลว่าฉลาดทันคนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็นะครับเป็นช่วงที่สามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองได้ค่อนข้างดีหรือหาเงินได้ตามที่ต้องการครับหลังจากนั้นวันที่ 20 ครับดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นเกษตรและเป็นอุดนะครับช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ได้เยอะกว่าที่คาดคิดกว่าที่หวังไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีแต่มันจะดีอย่างนี้อยู่แค่8วันครับหลังจากนั้นตัวดาวพุธเองจะโคจรถอยหลังแต่อาจารย์ว่ามันไม่ได้เสียมากเพราะดาวพุธที่โคจรถอยหลังนั้นนะครับมันยังอยู่ในบ้านตัวเองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับและด้วยความที่ดาวพุธที่ย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่20นั้นติดพิษนาคเพราะฉะนั้นช่วงที่จะซื้อของมีราคาอาจารย์ว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่6ถึงวันที่8ที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับเลยกว่านั้นอย่าได้ซื้อเลยเพราะช่วงนี้ก็ติดพิษอีกแล้วถ้าซื้อมาก็จะได้ของมีตำหนิอีกเช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องที่อาจารย์เป็นห่วงที่สุดในช่วงเดือนนี้คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยแอนฟาร์มครับแอนฟาร์มนั้นเป็นนะครับที่พักนะครับอยู่จังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะครับถ้าใครจะขึ้นเชียงใหม่นะครับลองเข้า Facebook นะครับดูนะครับภาพในแอนฟาร์มได้ครับที่พัก ราคาไม่แพงอาหารก็อร่อย แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์แบบระบบเปิดนะครับ สามารถเอาอาหารไปให้กับมือได้เลยนะครับ เบอร์โทรแอนฟาร์มครับ 0815625333 นะครับ ฝากไว้ด้วยกับแอนฟาร์มนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าดาวพฤหัสนะครับอยู่ในภพมรณะ ด้านสุขภาพต้องบอกเลยครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เพราะดาวพฤหัสเองนะครับก็เป็นดาวมรณะและก็ถอยหลังอยู่ในบ้านตัวเองด้วยนะครับ มันทำให้หนึ่งต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำระวังโรคเก่ากำเริบ และตัวพฤหัสเองนั้นมีเกณฑ์ 5 แล้วก็มีเกณฑ์ 9 ผู้ภาษาชาวบ้านคือมีเกณฑ์ตรีโกณปรากฏว่าดาวพฤหัสอยู่ในราศีธาตุน้ำและดาวอาทิตย์ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 17 ก็อยู่ในราศีธาตุน้ำด้วย จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับ ทางน้ำและการเดินทางนะครับเป็นหลักเลยนะครับ เหตุจะเกิดเพราะ1นะครับเดินทางกลางคืนไม่ชินทางนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปทางที่ไม่เคยไปให้ไปทางหลักไม่ไปที่อโคจร ด้วยความว่ามันอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นต้องระวังโดนทำร้ายนะครับ เช่นนะครับ เราไปจอดรถไว้เพื่อกันโดนล็อกล้ออะไรเงี้ยไปจอดไว้ในหลืบกลับมานะครับ จากกินอาหารเจอรถโดนทุบกระจกไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับไม่เดินทางไปไหนคนเดียวไม่จอดรถในที่เปลี่ยว หรือถ้าไปไหนก็มีการล็อกบ้านล็อกช่องให้ดีนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังที่สุดเลย หลังจากนั้นในช่วง วันที่ 8 สิงหาดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังศัตรูคนไม่ชอบหน้าคนเหม็นหน้าลอบทำร้ายครับ เพราะมันอยู่ในภพวินาศนะครับ แล้วก็นะครับช่วงนี้ไม่ไปไหนคนเดียวไม่เดินทางเปลี่ยวอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกครับ หลังจากนั้น วันที่ 9 สิงหาดาวอังคารนะครับ ย้ายราศีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์การันตีได้เลยถ้านะครับเราไม่ไปที่อโคจร ไม่ไปไหนคนเดียว ไม่ไปทางลัด ไม่ไปทางเปี่ยว ไม่เดินทางกลางคืนนะครับ อาจารย์ว่าเหตุจะไม่เกิดนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องน้ำอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ขออภัย เพราะดาวนั้นเสวยราชาฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้โคจรติดพิษอะไร เพราะนั้นช่วงนี้ต้องระวังที่สุดครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 17 สิงหาดาวอาทิตย์ย้ายราศีไม่โดนดาวอะไรครับ เสาร์ทำร้ายนะครับพฤหัสไม่ได้ตีโกนถึงแต่ นะครับแต่มีข้อแต่นิดนึงคืออังคารกับอาทิตย์นั้นมันไม่ถูกกันครับปรากฏว่าอังคารนั้นส่งกระแสนะครับมาถึงอาทิตย์ด้วยมันก็เลยทำให้ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวเรื่องซุ่มซ่ามเป็นแผล นะครับเป็นริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงในช่วงวันที่ 29 30 31 ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับยังไงเสียได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับไปทำบุญนะครับปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอะไรบ้างนะครับเพราะในเดือนกันยาดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังครับนะครับทำบุญหนีกรรมล่วงหน้ากันเลยทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันบ้างนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับร้านอาหารแสนสำราญที่แสนแสบครับเป็นร้านอาหารติดคลองแสนแสบเลยครับนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับบางวันก็จะมีอาหารตามฤดูกาลอย่างเช่นในช่วงนี้ก็จะมีเมนูที่เป็นทุเรียนด้วยนะครับร้านนี้นะครับมีนะครับสูตรอาหารถ่ายทอดมากว่า200 ปีใครชอบอาหารไทยใครชอบบรรยากาศดีๆนะครับลองโทรไปหรือเข้า Facebook เข้าไปดูได้นะครับพิมพ์ว่าแสนสำราญที่แสนแสบเลยนะครับอยู่แถวมสวประสานมิตรนะครับห่างจากถนนใหญ่ประมาณ300 เมตรนะครับสะดวกว่างลองไปรับประทานกันครับ ทีนี้ด้านการงานพอดาวมฤตยูครับย้ายเข้ามาอยู่ในภพการงานแบบนี้แน่นอนครับแสดงว่าคนลัคนาราศีสิงห์นั้นจะต้อง up level ตัวเองโดยการที่ในการทำงานของตัวเองอาจจะต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาอำนวยความสะดวกในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าจะซื้อนั้นไปดูเรื่องดาวการเงินนะครับควรซื้อช่วงไหนไม่ควรซื้อช่วงไหนซึ่งดาวการงานเองนะครับก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในภพลาภะแปลว่าสำเร็จนะครับถ้าจะมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานกันนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้เลย นะครับวันที่6ไปแล้วเพราะดาวพุธนั้นเป็นดาวการเงินแต่ตัวดาวศุกร์เองนะครับในช่วงแรกเนี่ย 1-6 นั้นไม่ดีนะครับเพราะโคจรเข้าตรียางเสาเพชฌฆาตฤกษ์แล้วก็ติดพิษเขี้ยวสุกรด้วยเพราะนั้นช่วงนี้แม้จะมีเข้ามาอย่าได้ตกลงทำนะครับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับ เวลานะครับวันที่6เวลา6โมงเช้า นะครับ7โมงเช้าขอโทษวันที่ 6 เวลา7โมงเช้าเนี่ยนะครับดาวศุกร์จะได้วรโคตมะนวางและงานที่มีเข้ามาในช่วงราศีนี้นะครับจะเป็นงานพูดคุยเจรจาเป็นงานแก้ไขปัญหาหรือเป็นงานที่ต้องทำเป็นจ็อบทำแล้วจบไปนะครับงานจะไม่ค่อยซ้ำซากเท่าไหร่แต่อาจจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆเข้ามาผสมนะครับช่วงงานนะครับบอกได้เลยครับถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานหางานใหม่น่าจะเป็นแค่2วันนี้เท่านั้นคือวันที่6จนถึงวันที่8ครับพอวันที่8นะครับเวลา ตีหนึ่งนะครับคืนวันที่8เช้าเป็นวันที่9เวลาตีหนึ่งดาวศุกร์ย้ายราศีครับเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับยังดีอยู่นิดนึงครับเพราะว่าศุกร์ที่ย้ายเข้ามานวางแรกนั้นมันได้วรโคตมานวางเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เสียมากนะครับแต่ด้วยความที่ยังไงเสียมันก็ยังมีเสาเล็งเสาทำร้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้ายงานนะครับไม่แนะนำแล้วนะครับในช่วงนี้แต่ถ้าใครตกงานหางานก็ยังได้อยู่เพราะดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรดีตั้งแต่หลังจากวันที่นะครับ6 สิงหาคมเป็นต้นไปทีนี้งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานที่ต้องทำด้วยตัวเองเป็นงานบริการเป็นงานที่ต้องเดินทางนะครับหรือเป็นงานที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างประเทศต่างชาติต่างจังหวัดนะครับตรงนี้นะครับถ้ามันย้ายไปแล้วไม่คุ้มอย่าได้ไปนะครับถ้าเงินเดือนไม่สูงจริงๆอย่าไปเลยมันจะมีอุปสรรคมีปัญหามีรายละเอียดยิบย่อยที่เราไม่รู้ว่าหน้างานมันเป็นอะไรนะครับเพราะนั้นแนะนำให้เป็นงานใกล้บ้านงานแถวบ้านถ้างานที่จะต้องย้ายไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแนะนำว่าอย่าได้ทำในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะไปแล้วบางทีงานอาจจะไม่ตรงปกสำหรับคนที่โชคไม่ดีจริงๆอาจจะโดนหลอกให้ขายตัวขายประเวณีอะไรอย่างนั้นเลยก็เป็นได้นะครับเพราะนั้นให้อยู่นิ่งๆก่อนนะครับแต่ด้วยความที่ถ้าใครตกงานอยากหางานก็อาจารย์ก็บอกไปแล้วนะครับอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องย้ายที่อยู่เนี่ยทำได้เลยเพราะในช่วงดังกล่าวเนี่ยดาวการงานได้ราชาโชคแต่ว่างานตรงนี้มันจะมีการออดิชั่นมีการคัดตัวมีการสอบคัดเลือกเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแรงงานฝีมือนะครับเป็นช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมนะครับช่างกลอะไรต่างๆนะครับพยายามเลยครับฝึกฝนวิทยายุทธของตัวเองให้ดีสักหน่อยหนึ่งครับ และนะครับในช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะต้องรับสมัครหรือหางานในองค์กรที่ใหญ่มีคนเยอะๆนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีงานอยู่แล้วอย่าย้ายถ้าใครตกงานไปได้นะครับแต่ต้องทนกับการบูลลี่นิดนึงนะครับเพราะว่าศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นคู่โดนบูลลี่อยู่แล้วหลังจากนั้นวันที่17ครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีด้านจิตใจจะเริ่มดีขึ้นและศุกร์นั้นจะเสวยราชาฤกษ์ไปจนถึงวันที่ 11 นะครับ สิงหาเวลา 17.00 น.หลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์จะเสวยสมโนฤกษ์ในวันที่ 22 ซึ่งไอการที่ดาวศุกร์เสวยสมโนฤกษ์แบบนี้นะครับมันจะเป็นงานที่ไม่เกี่ยวกับด้านการค้าขายนะครับจะดีเป็นพิเศษเป็นงานใช้ความสามารถเฉพาะตัวเพราะว่าถ้าเป็นการค้าขายแล้วนะครับเอานักบวชไปต่อรองยังไงก็ขาดทุนครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นงานบริการมากกว่างานเซลล์นะครับถ้าใครอยากจะหางานช่วงนี้นะครับงานเซลล์นั้นหลีกเลี่ยงไว้ก่อนให้ดาวศุกร์นั้นย้ายนะครับเข้ามาในราศีสิงห์ก่อนก็ได้ช่วงนี้อาจจะชิลๆฝึกนะครับอาชีพเฉพาะทางไปเรียนเพิ่มไปศึกษาต่ออะไรเงี้ยจะดีกว่าส่วนดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพการงานตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมนั้นนะครับงานตรงนี้นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากฝังให้ซึ่งการฝากของเขานั้นพอท่านเข้าไปได้แล้วนะครับจะโดนบูลลี่โดนใส่ร้ายโดนไม่ชอบนั้นอีกเรื่องนึงนะแต่ยังไงเสียก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้หรือเป็นงานที่ต้อง take care เป็นงานลองมือลองไม้ก็คืองานเลขา งานผู้จัดการส่วนตัวอะไรลักษณะนั้นก็จะมีเข้ามาครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายการเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ถ้าจะบอกว่าเดือนนี้อย่าเพิ่งมีความรักเลยจะรอได้ไหมครับสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ไลออนคิงของอาจารย์นะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องสำอางครบวงจร เอเมิร์ชครับ เอเมิร์ชเป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรนะครับนอกจากจะเป็นนะครับทาคิ้วทาปากลิปสติกแล้วนะครับสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รับจ้างผลิตนะครับออกแบบผลิตภัณฑ์จดอย.ด้วยนะครับให้ทั้งคำปรึกษารับจ้างผลิตแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ครับเบอร์โทร 0636642545 ครับอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง ความรักกันนะครับในช่วงแรกปรากฏว่าดาว อาทิตย์โดนดาวเสาร์เล็งเพราะฉะนั้นช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 17สำหรับคนโสดให้ระวังไปรักคนไม่ควรรักเช่นนะครับท่านนะครับกำลังคุยกับคนที่นิสัยดีนะครับเป็นคนน่ารักอยู่ดีๆนะครับไปเจอนะครับอีกคนหนึ่งเข้ามานะครับเข้ามาแซงโค้งเลยเอาท่านไปเด็ดดมเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไอ้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ดีกินเหล้าเจ้าชู้การพนันอะไรเงี้ยซึ่งท่านเนี่ยกำลังจะสมปรารถนากับรักดีๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับสำหรับคนโสดเรียกว่าอาจารย์ไม่แนะนำเลยในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมไม่อยากให้รับใครเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านรับเข้ามาการันตีเรื่องนึงครับจะมีทั้งปัญหามีความเครียดมีความวิตกกังวลเผลอๆนะครับถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีอาจจะโดนเลยครับโดนซ้อม โดนทำร้ายร่างกายด้วยนะครับเพราะมันตรีโกณนะครับกับดาวมรณะหรือบางทีอะไรครับชวนทะเลาะทำร้ายร่างกายท่านเสร็จแล้วก็ขโมยเงินด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงเลยครับหลังจากนั้นวันที่8อังคารย้ายวันที่9ศุกร์ย้ายวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วนะครับดาวจิตใจท่านนะครับออกมาจากภพวินาศแล้วด้านจิตใจก็เริ่มดีขึ้นดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธก็ดีขึ้นแต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่อะไรรู้ไหมครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยโดนเล็งกันแล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่อะไรครับรักกันแบบมีอุปสรรครักกันแบบมีนะครับคนไม่เห็นด้วยรักกันแบบมีคนกลั่นแกล้งรักกันแบบมีคนไม่ชอบอะไรลักษณะนั้นเหมือนกับนางสาวไทยไปได้แฟนเป็นตลกแล้วประชาชนไม่เห็นด้วยอะไรลักษณะนั้นนี่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีปัญหาพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราจะดูว่าคนที่เข้ามาเป็นคนอย่างไรกันบ้างนะครับอาจารย์มาว่า1นะครับจะเป็นคนที่หน้าตาดีครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่9นะครับแต่ถ้าจะเอาขอหน้าตาดีด้วยรวยด้วยน่าจะเป็นในช่วงวันที่8จนถึงวันที่9เวลาตีหนึ่งก็คือคืนวันที่8เช้ามาเป็นที่9นั่นแหละนะครับจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในช่วง1ถึง6ตัดได้ตัดไปนะครับแล้วก็จะมีความร่ำรวยต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ดาวที่ย้ายมานั้นมันได้วรโคตมะนวางแต่ว่ามันจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยหรือคบแล้วเครียดอะไรลักษณะนั้นก็จะต้องระวังด้วยนะครับเท่ากับด้านความรักถ้าอยากได้คนที่นิสัยรวยมีตังค์อ่ะพูดกันภาษาชาวบ้านก็จะเป็นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่11ครับเลยไปกว่านั้นไม่ค่อยแนะนำนะครับและนะครับศุกร์กับเสาร์เนี่ย เล็งกันมันจะเป็นการอะไรครับเป็นการรักกันแบบฝืนๆรักกันแบบขวัญเลียมมีอุปสรรคมีปัญหาหรือเป็นแบบอะไรนะพ่อมากพี่นาคพระโขนงอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือจะได้คนที่การงานค่อนข้างมั่นคงนะครับหาเงินค่อนข้างเก่งแต่ดูแล้วมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ครับทีนี้มาดูสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วบ้างนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่6นั้นแฟนของท่านนะครับค่อนข้างที่จะนะครับใช้เงินค่อนข้างเก่งนะครับเก็บเงินไม่อยู่หรือต้องเสียตังค์เกี่ยวกับเรื่องการเข้าสังคมเช่น นะครับเสียเงินกับเรื่องโดนการ์ดเข้าพรรษาบ้างโดนการ์ดงานบวชโดน การ์ดงานแต่งหรือว่าต้องไปช่วยเพื่อนอะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะมีเรื่องเสียตังค์นะครับแต่ว่าหลังจากวันที่6ไปถึงวันที่11การเงินค่อนข้างจะดีมากครับส่วนการงานนะครับคนที่เข้ามานะครับก็จะค่อนข้างดีจะย้ายงานได้ไหมอาจารย์ว่ามีมุมย้ายได้อยู่แค่6ถึง11ครับเลยกว่านั้นไม่ควรลงทุนแล้วก็ไม่ควรย้ายนะครับส่วนด้านสุขภาพดูแล้วช่วงนี้ดีครับแฟนท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรและจะมีการขายอสังหาริมทรัพย์ได้ในช่วงหลังจากวันที่8สิงหาคมไปด้วยหรือได้รับมรดกเท่ากับว่านะครับเรื่องการเงินเรื่องรายได้เรื่องสุขภาพของแฟนคนลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ดีทั้งหมดเลยจะมีปัญหาสำหรับตัวท่านและแฟนท่านจริงๆคือเกี่ยวกับเรื่องนะครับ เขาเรียกว่าทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการงานเช่นตัวท่านอยากให้แฟนนั้นทำงานหลักแล้วก็ทำงานเสริมด้วยแต่แฟนท่านบอกอุ้ยทำงานหลักอย่างเดียวก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็ถ้าใครมีแผลเก่ามีเรื่องบาดหมางอยู่ให้ประคองดีๆนะครับท่านมีเกณฑ์จะมีปัญหาความรักอย่างรุนแรงในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวตัวท่านโดนดาวเสาร์เล็ง นะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือหลังจากดาวอาทิตย์ย้ายออกไปแล้วดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันเล็งกันมันก็จะเป็นอะไรครับมันก็จะเป็นดาวที่สร้างปัญหาเกี่ยวกับท่านด้วยนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องผิดใจกันแต่ช่วงหลังเนี่ยจะเป็นการทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินหรือเกี่ยวกับเรื่องลักซ้อนซ่อนเงื่อนเพราะนั้นระวังตรงนี้ดีๆนะครับเป็นเดือนที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักไม่เฉพาะราศีสิงห์ราศีเดียวครับทุกราศีเลยครับเพราะดาวศุกร์นั้นมันเป็นดาวอะไรครับการเงินของดวงโลกและเป็นดาวความรักของดวงโลกนั่นเองครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ